นี่คือซาร่า สุนัขแสนรักที่น่ารักที่สุดในโลก และรู้ไหมว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เธอกำลังจะเป็นแม่เป็นครั้งแรก แต่การตั้งครรภ์ก็ไม่ง่ายเลย ท้องที่โตขึ้นทำให้เธอเดินลำบากและเหนื่อยง่ายกว่าเดิม ทว่าในดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความสุขแบบที่ไม่อาจหาพบจากที่ไหน เพราะนั่นคือความสุขของได้เป็นแม่ เจ้าของดูแลเธออย่างดี ทั้งให้อาหารชั้นดี ให้พักผ่อนเต็มที่ และคอยพาไปหาหมอเป็นประจำ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง ซาร่าเริ่มรู้สึกเจ็บปวดมาก แต่ก็ยังมีเจ้าของอยู่ข้างๆ คอยปลอบและให้กำลังใจไม่ห่าง หลังจากผ่านความเจ็บปวดมาหลายชั่วโมง ในที่สุดซาร่าก็ให้กำเนิดลูกสุนัขตัวน้อยๆถึง แปด ตัว เธอเหนื่อยล้ามาก แต่ทันทีที่เห็นลูกๆ เธอก็เลียพวกมันอย่างแผ่วเบา และกระดิกหางด้วยความดีใจ วันเวลาผ่านไป ลูกสุนัขตัวน้อยก็เติบโตวิ่งเล่นไปทั่วบ้าน และกลายเป็นความสุขของทุกคน ส่วนซาร่าก็คอยดูแลพวกเขาอย่างเต็มหัวใจ มอบความรักและเรียนรู้ที่จะเป็นแม่ที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นทุกวัน